สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ พ่นเมล็ด ของมารุยาม่ารหัสหกนะครับ เอ็ม ดี เจ หกศูนย์ จี ที ขีดสองหกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในขั้นว่าสวยเลยตัวนี้ถังใสๆขาวๆนะฮะ ถังความจุ ยี่สิบห้า ลิตรนะฮะนี่นี่นี่ นี่คือ ยี่สิบห้า เห็นไหม นะครับก็ใส่เต็มได้อีกหน่อยนึงก็เกิน ยี่สิบห้า แหละ นะครับ ด้านหลังสวยมีเดี๋ยวมีท่อต่อให้นะครับมีมีท่อต่อตรงนี้ให้แล้วก็มีสายสะพายให้นะครับเดี๋ยวรีวิวเครื่องก่อนนะครับตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ อ่ะ ฟังเสียง วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับไอตัวสีดำ อ่านี่ก็ปั๊มแยกน้ำมันก่อน นะครับ โชคนี่อยู่ตรงนู้นนะ พอรู้สึกมันตึงมือแล้วปุ๊บ ดึงชกดึงชกอ่าสีดำๆนี่คือคันเร่งนะครับต้องดึงไว้ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะไอ้แท่งสีขาวนี่ก็คือตัวเปิดลิ้นนะครับ ดูเชือกสีเชือกขาวจั๊วะเลย ใช้งานน้อยมากตัวนี้ อ่าติดแล้วชกลง นะครับเร่งนิดนึงเร่งนิดนึง ยางแรกเลย อ่าเดินเบาๆ สโลต่ำไป อ่าประมาณนี้ ตั้งนี้ได้เจม เนี่ยมันตั้งตรงนี้ได้ตั้งสโล ตั้งขึ้นไปอีกนิดนึงให้มันเกียร์หนึ่งให้มันสโลต่ำ อ่านี่พามาดูความ กำลังของเครื่องก่อน นี่เดี๋ยวปรับตั้งสโลตรงนี้ขึ้นไปนิดนึงนะปรับให้มันยืดขึ้นไปนิดนึงก็จะเดินเบาได้ ตุ้ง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 เลยแต่มันได้สวยไงตัวนี้ นะครับ อืมถัง ถังเดี๋ยวล้างก่อน ล้างข้างในก่อน โอเคเอาพามาชม ใครที่มองหาตัวใหม่ๆนะฮะตัวนี้นี่ใหม่เลยแหละ มารูรหัสหก เดี๋ยวตั้งรอบสโลให้อีกนิดนึงก็ใช้ได้ละ ล้างถังข้างในอีกหน่อยก็แจ๋วละ นะครับ สำหรับใครที่มองหาเครื่องพ่นปุ๋ยนะเหลือตัวเดียวแล้วนะ เหลือตัวเดียวแล้วก็คือไป ไปขอคัดเขามาขอแบ่งเข้ามานะฮะ สภาพนี้มันจะค่อนข้าง เล่นแบบนี้มันมันสดมันเหมือนซื้อใหม่อ่ะ แต่แพงนะครับมือหนึ่งนี่หลายตังค์นะครับ อ่ะ หกพันห้าร้อย รวมส่งครับพี่สวัสดีครับ